สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันในช่องไนท์ channel นะจ้า มื้อนี้ ก็พากันมาลงข่ายจ้า มาลงตะข่ายดักปลาพ่อน้องไนท์เป็นคนลง เดี๋ยวกำลังมา ตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างคลอง หมงพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำนะเนี่ย คลองน้ำก็ยุบแล้วจ้า เดี๋ยวจังไว้เบิ่งกันนะพ่อน้องไนท์เป็นลงหัวใจแล้วเนาะจ้า นี่จ้า มาฮอดพุ่นละ ลงตะข่าย น้ำบ่ลึกดอกจ้าน้ำเริ่มแห้งคลองแล้วจ้านุ่นคันคลองก็หญ้าเขียวหมดแล้วจ้า หญ้าท่วมหลังสร้างแล้ว เขาญาติปิดหน้าก่อนจ้าแดดแห้งแห้งเดิม พ่อเพิ่นก็จะกลับไปเฮ็ดงานละ แดด แดดสะท้อนเนาะจ้ะ มาทางนี้ละ เดี๋ยวก็สิขออนุญาต ถ้าไปเบิ่งตอนหมานมือบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะจะมาลุ้นเนาะจ้ะ สิหมานนำกันบ่ สิเป็นตะหมานบ่ตอนน้ำคลองปีที่แล้วนี่แห้งคักเลยจ้ะ ลึกไงไม่ลึกนะเด็กมันเล่นถึงนี่อยู่เนี่ย เอา ข่ายรุดเพิ่นว่ะ เดี๋ยวจังมาลุ้นเนาะจ้ะพี่น้องว่ามันหมานหรือบ่หมาน หาลักไข่เพิ่นก่อนจ้ะ คลองกับชันชันเด้อพี่น้องมึง ความชันของคลอง เขาจกใหม่ขนาดเขาจกใหม่ได้จ้ะนี่ ลึกชันลงก็ยากยากมึงในดินนะลื่นๆนะ เดี๋ยวไปหาลักให้เพิ่นก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวจังมาลุ้นเนาะกันน้ำกันเนาะจ้าว่าสิหมานหรือบ่หมาน เพิ่นก็หมานแน่แล้วเด้อจ้ะ แต่ว่า ปลาอะไรพ่อ โอ้ยปลาชะโอนปลาเนื้ออ่อน เพิ่นก็เพิ่นก็หมานมาแน่แล้วจ้ะ
พอปิ้งเนี่ยหรอก
อืม ไปขึ้นไปเบิ่งข้างบน เพิ่นก็สิไปไล่ปลา ลงไว้แล้วลอกกลับจ้ะเพิ่นว่าก็ได้อยู่นี่ ยังบ่ทันได้นั่นเด้จ้ะนี่ ยังบ่ทันได้เลาะลงไว้แล้วก็ ไล่ตีนข่ายกลับมาแม่จ้ะนี่จะตัวงามๆไหมพี่น้อง เดี๋ยวต้องคอยมาลุ้นกันตอนลื่นเนาะจ้ะว่าสิหมานได้สักใดเนาะจ้า ก็เที่ยงแล้วจ้ะพี่น้องก็เริ่มเก็บข่ายกลับแล้ว ลงข่ายชั่วโมงหนึ่ง พอได้ปิ้งก็เอาจังวะ มาบ้านก็อยากกินของธรรมชาติบ้านเฮาเนาะกินปิ้งปลา เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าสิได้บ่ได้แล้วก็ไปกะก็ไปอันตำส้มเนาะหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำส้มปิ้งปลากินกันจ้ะ ลงข่ายชั่วโมงหนึ่งจักสิได้กินบ่ได้ปลาก็จักสินะจังใด ตอนใส่รอบแรกก็พอได้อยู่ เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอน เพิ่นเก็บข่ายเสร็จเนาะ มันรุ่น เพิ่นเอาข่ายขึ้นมาก่อน พอได้ปิ้งกินก็ส้มตำเก่าแล้วเนาะพ่อเนาะ แดดแดด คล้องกับชั้นๆข่อยก็ไม่ได้ลง บ่มีปลา มันต้องดักกลางคืนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังมาลุ้นกันตอน เพิ่นเอาขึ้นมาดีกว่าจ้ะ แดดแห้ง ขอไปอยู่กับท็อปดีกว่า <laughs> มันก็เก็บข่ายเสร็จแล้วจ้ะ สิขึ้นละ ได้จากตัวเนาะได้เพิ่มจากตัวเนาะ ให้เพิ่มสี่ตัว พอได้ปิ้งอยู่หรอกไปเดี๋ยวกลับไป หนึ่งข้าวเหนียว โอ้ยปัวไปทำไม โอ้แกะทิ้งไปเลย มันมีปิงน้อยกินไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นหนึ่งข้าวเหนียวตำส้มเนาะจ้ะ นี่ของรอบสอง ในถุงของรอบแรก เดี๋ยว เอารวมกันก่อน
ไปขยง
เดี๋ยว ปลาขยงกับตัวใหญ่ๆแต่เอาไปอัน ปิ้งบัดนี้ไป
ไปไปไทยบ่
บลูอ่ะ เนียนนะมั้ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเมื่อหนึ่งข้าวฮ้อนๆแล้วก็ หนึ่งข้าวฮ้อนๆแล้วก็จะตำส้มเนาะจ้ะโอ้พอได้ปิ้งอยู่ด้วยจะลงชั่วโมงหนึ่งค่ะ ไป กลับบ้านกันบัดนี้ กลับบ้านแล้วก็ไปนึ่งข้าวฮ้อนๆแล้วก็ตำส้มกินจ้า นี่ก็เที่ยงครึ่งแล้วจ้ะ นึ่งข้าวกันนะจ้ะ นึ่งข้าวกินข้าวฮ้อนๆก็ส้มตำ ส้มตำปลาปิ้ง เดี๋ยวจะไปออกไปก่อไฟปิ้งปลาปิ้งปลาก็ไม่ต้องเห็ดขี้เห็ดโต๊ดตกเด้อค่ะ สิหมักปิ้งแบบทาเกลือซื่อๆไหมจ้ะหมักเกลือซื่อๆ ลืม แช่ข้าวเหนียวไว้ ลืมลืมแล้วแลนเขามาแช่ข้าวเหนียวชั่วโมงหนึ่งจะสุกนั่นแหละเขาไม่ ไม่ได้เห็ดหน้านำเขาดอกเด้อจ้าอันซื้อเขาเพิ่นคือกันซื้อข้าวเหนียวผสมข้าวเปลือกมาไว้ สิออกไปอันก่อไฟปิ้งปลากับ ถอยครับถอยครับ เล็กน้อยกับกวนกวนก่อไฟปิ้งปลากัน จะได้ไปซอยบักหู เนาะมารวย รอยทานแดงยังปิ้งปลาเดี๋ยวไปล้างปลาใส่เกลือไว้ก่อน ขอก่อนพี่น้อง ก็ต้องเอาลูกใหญ่หรอกเนาะ
อืม
สองคนแม่ลูกผัวเมียลูกกับอยู่ กินบ่เบิดดอก นั่นพูดแค่นั้นกินบ่เบิด นี่ก็เนื้อหนาได้เนี่ย เห็นลูกสำเนียเนื้อหนาเนี่ยเนี่ยนะนะ
มันปลาอะไร
ไม่รู้ปลาอะไรแม่ไม่รู้ นั่น มันจะซุกแล้วเนี่ย
เพิ่งเคยเห็น
คล้ายๆปลาอะไรนะปลาตาใหญ่ๆที่ใต้อ่ะ ปลาตะเดือนอะไรนะ
ไม่ใช่ปลาตะเดือน นี่มันตัวยาว
สะเทือนนะแค่ กำลังปิ้งปลา เดี๋ยวมันสุกจะมากินน้ำกันนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวขูดบกหุงก้อนแล้วก็พอเพิ่นปิ้งปลามันสุกไม่กินข้าวน้ำกันนะจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกันเนี่ย ปลาปิ้งกับสุกแล้วค่ะ นี่ส้มตำ
เหนียวร้อนๆนะครับ
ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆจ้าอันนี้กับแกงขี้เหล็กมื้อเช้านะจ้าปลาก็ยังปิ้งบ่ทันหมดอยู่ มันสุกหมด กินไปพร้อม ผักก็มีกระถินจ้ะ ถินอ่อน เดี๋ยวจ้ากินข้าวน้ำกันจ้ะพ่อกล่องข้าวลูกมาเห็นน้ำเนีย สุกใส่ฝามันนะ อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไนท์channel เนี่ยด้วยจ้า เป็นชีวิตที่ชีวิตบ้านๆจ้ะพี่น้องหากินแบบบ้านๆ
เหนียวก็ฮ้อนดี
ห่อนตั้งหนึ่งเพิ่งแล้วเนาะมาจากโรงน้ำกับหนึ่งเลย
ลม
นี่กระถินมันอ่อน ข้าวแซ่บๆน้ำกันนะจ๊ะปิ้งปลาไปใหม่ น้องนายไปโรงเรียนค่ะ
โอ้ย
ข้างหลังคือแดดแดดถักเลยพี่น้อง
กวนก็กวนเนาะ
ตีเด็กๆตี ปลากับมันมันเนี่ยเนาะ อืม ปลามันคักนาเนี่ย โอ้โอ้ รุ่น แซ่บ
อย่านิ่งนะ
ตีเลย แนะแนะแนะพ่อแฟดุลูกละ
จับปลาก่อน
อย่าลืมนะจ๊ะสิย่ำ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะพี่น้อง ปลามันมันไหมจ้ะ ยังไม่กินลงไปนี่ ดื้อ ดอลลาร์ดื้อ แซ่บ มาเด้อจ้ะพี่น้องปิ้งปลาก็ฮ้อนๆข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ ขึ้นมาจากน้ำกับมันหนึ่งเข่าเลยปิ้งปลาเลย แซ่บขนาดเลย
นี่นี่ตีเลย
ตี โอ้แซ่บแห้งจ้ะโดนๆได้กินแบบนี้เนาะ พอไปยังปิ้งปลาไปทั้งเซ็ต <laughs> ได้พอได้ปิ้งอยู่ลงข่ายชั่วโมงหนึ่งจ้ะ พากันเพิ่นโดนๆเพิ่นได้มาบ้าน เพิ่นมาบ้าน ส่วนมากแต่ปีละรอบจ้ะ ปีละครั้งเหตุงาน อยู่สองแม่ลูก มาแต่ก็อยากกินของมันบ้านเฮา ปลานี่มันอ้วน มันค่ะ ได้ก็ฝากคลิปฝากช่องในเด้อจ้าคลิปนี้กับบุมีอย่างไรก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงสำนี้เนาะค่ะ ขออนุญาตกินข้าวกันมาก็น้อยกับกวน พอกันคลิปหน้านะจ้า คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องเพียงสำนี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ